โอ้ เสียกอบเอาอะไรมา ทำไมมันใบใหญ่ขนาดนี้ฮะ
ตัวแข็งครับผม
โอ้โห
ไอ้บ้า24 นิ้วครับผม
ไอดีเซกิด้วยครับสูตรนี้
อันนี้6ใบนี้จะเป็นของ ID นะครับผม ID
ไอดี6ใบใช่ไหม
ครับผม ID 6ใบก็บริษัทเดียวกันแหละพี่
บริษัทเดียวกัน
ตู้เดียวกัน นี่ครับเป็นไอ้บ้าเป็นงานตัวแข่งของไอ้บ้าครับ
ของ ก็6ใบเหมือนกัน
6 ใบครับผมเซตนี้มันมาด้วยกัน จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ขายไปแล้ว
ดอก 24ใช่ไหม
มี 24 นิ้วครับผมตอนนี้เป็นงานตัวแข่ง
โอ้โห ของแท้อะ
<laughs>
เอา
ตู้สวยมากเลยนะครับตู้สวยสวยแบบโอ้สวยจริง
ทำไมมันไม่โฟกัสข้างในอ่ะนี่ข้างในครับผม
ดามไม้แบบสุดยอด 2 ชั้นหมดเลยครับไม้2ชั้นหมดเลยดู
โอ้โหสุดยอดครับ ไปได้มาจากไหนนี่ฮึ
อันนี้ผมเอามาจากอ่างทองครับ ชุดนี้มาจากอ่างทอง
อ่างทอง
มีอยู่เหลืออยู่12ใบ
มา เหลืออยู่12ใบ
ตู้สวยมากเลยครับโอ้พี่ดูดิแค่เราพูดยังเสียงดังขึ้นเลยแค่เราพูดหน้าตู้เฉยๆโอ้โหสุดยอด
เอา ดูครับการดามไม้แบบสุดยอดมากครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับ
ครับ เขา ทำตู้ได้โหดมากแล้วก็ทำได้ดีมากไม่งั้นก็เอาตู้24ไปอยู่แล้วพี่เนาะ
ใช่ดอก24ไม่อยู่หรอก
ครับผม อันนี้ปกติผมขายอยู่ใบละ 4,000 แหละ วันนี้
ตู้เปล่านะ
ครับ
มีโปรด้วยเหรอมีโปรกับช่องด้วยเหรอ
ก็จัดให้พิเศษทุกรอบไปแล้วแค่ขอให้พี่มาหาผมจัดให้ FC พี่บองคําไปเลยปกติใบละ 4,000 วันนี้เหมาหมดใบละ 3,000
12ใบใบละ 3,000 จะ
ใบละ 3,000
ลดใบละพันไปเลยนะ
ลดใบละพันอะเป็นไง
นี่พูดเป็นเล่นนะกบ
ใบละพันจริงๆ
ลดไปใบละพันเลยใช่ไหม
ให้จริง ใช่ครับ
หน้าร้านขาย
4,000
4,000 แต่คลิปนี้ใครเหมา12ใบนี้
ใบละ 3,000
ใบละ 3,000 ครับพี่น้องครับผมเอ้า เสียก๊อฟจัดให้อีกแล้วอ่ะโอ้โหแต่เป็น 24 นิ้วนะ
24 นิ้ว 24 นิ้วครับ
ครับผม20
ดอกเราก็มีครับถ้าอยากได้พร้อมดอกก็มี
พร้อมดอกก็มี
ครับดอกเราก็มี
เอาถ้าขายพร้อมดอกเท่าไหร่
ถ้าขายพร้อมดอกเอาใบละ15,000 บาท
ดอกอีก 5,000 ดอกอีก 5,000 เอ้ยดอกอีกเท่าไหร่วะ
ดอก 7,500 ครับ
7,500 เอา
ใส่ฟรี
ใส่ให้ฟรี
ผมอยากบอกวิตอนใส่เนี่ยโอ้โห
ไม่เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวตอนใส่ดอกไม่ใช่ยก6คนหมดนี่
โอ้ก็เอาเข้านี่ก็ต้อง3 คนถ้าเอาลงจากรถแบบนี้ก็ยก5 คนอ่ะพี่ หนักมาก
ไม่อยากจะมองไม่อยากจะคิดถึงไอ้แม่เหล็กของดอกเลยนะ
คือด้วย ครับด้วยความที่ว่าดามไม้2 ชั้นด้วยครับมันก็เลยต้องหนักเนี่ยมันต้องเลยต้องหนาแล้วดอกมันอะ มาพี่มาพูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพ เรามาดูดอกกันเลย
นี่ดอกวางอยู่ตรงนี้ครับ
ดอกวางอยู่ตรงนี้ครับ ดอกสภาพ 90%
โห นี่ดอกละ 7,500 เลยพี่น้อง
ของใหม่หมื่นกว่าไหม
ถูกไหม ถูกไหม
ใช่ครับดอก 7,500ของใหม่หมื่นกว่าบาท
ดอกละ 7,500 เนาะ
ให้ผมยกผมบอกเลย bye bye ไม่เอายกไม่ไหว ต้องให้น้องเท่านั้น
มีกี่ดอกนี่ทั้งหมดเหลือ
มี 12ดอกครับเดี๋ยวผมให้น้องมายกให้ดูหน้าดอกอ่ะเพื่อ เบื้องหน้าดอกเบื้องหน้าดอกลูก
มานี่มาสองคนนี่มาซอยยกน้ำก่อน
ฮะมายกช่วยกัน
มา
ยกไม่ได้แล้วกระดูกพุนหมด
เอาหนูยกดอกนี่แหละเอาดอกนี่แหละเอา
เอาดอกไหนก็ได้ ให้ดูหน้าดอก
ช่วยกันสองคนเฮ้ยมันยกคนเดียวได้ไหวเฮ้ย
แข็งไง
โอ้โห
ดอกใหม่มากครับ
อ่ะนี่ครับหน้าดอก นี่ฮะสวยๆครับ เอาวาง เอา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 
เอา ทำไง เอาลงก่อนแล้วความหน้า
เอา
ไม่วางลงพื้นก่อนโอ้ยทรมานจริงเว้ย
เอาเอาเอา เอากำลังหนุ่มกำลังแน่นอย่างนี้แหละเอานี่ฮะก็สภาพตามนี้เลยเหมือนกันทุกดอกครับผมนะ
ครับผม สวยมากนะครับดอกชุดนี้สวยมากใช้ไม่กี่งานผมดูแล้วเพราะว่ามันใหญ่น่าจะติดอุปสรรคที่มันใหญ่แล้วหนักเลยแต่ถ้าใครเอาไปทำใส่สาลี่นะที่รถลากนะ
อืม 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 ใช่
ผมว่าเหมาะมากใช่แล้วขึ้นรถแห่เนี่ย
เหมาะเลย
ผมการันตีเลย ถ้า24นิ้วอ่ะ เสียงอ่ะโหดมาก ครับ
อ่ะเราไปตัวไหนต่อทีนี้
อ่ะอันนี้ เป็นตัวใหญ่ไปแล้วเราเป็นอะไรเรียบเรียงมาจากตัวเล็กเลยปะ
ฝั่งโน้นปะไปมา
เนี่ยใครหาออเดอร์6
นี่เอา
อ่ะมาแล้วนะ
ใบละเท่าไหร่นี่
อันนี้เหรอ รอบที่แล้วผมขายไปอันนี้เป็นตะแกรงปั๊มด้วย มีใบหนึ่งที่เป็นตะแกรงตัดตะแกรงตัวนี้น่าจะหาย
อันนี้ใบเท่าไหร่
ใบละ 1,900พร้อมใช้
ใบละ 1,900 พร้อมใช้นะมีดอกด้วยพี่น้อง
ดอกครับ
ดอกอยู่ข้างในครับผม
ดอกตัวนี้ผมแกะดูใบนี้มันเป็นดอก Accord Turbo
อืม
Accord Turbo 2นี่ครับใบละ 1,900 พร้อมใช้
อืม ใบละ 1,900 ครับมีอยู่ 4ใบ
ตะแกรงปั๊มหูยกเหล็กสเปคคอนครบ เนี่ยมุมโอเคครับ
เอา สายประหยัดครับ 1,900 บาทครับมีอยู่4 ใบเด้อ
โอ้ยราคานี้สบายครับเอาไปรับงานรับไม่รับก็ได้ราคานี้
เอา มา
อ่ะมาเริ่มจากฝั่งนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็น mix 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ช่องรวมสตูดิโอ
อ่า อ่า
ถ้านับเป็นมาตรฐานก็คือ8ช่องครับ
อ่า
ตัวนี้ ราคาขายอยู่ที่1,900ครับผม
อุ้ยถูกเถอะ
ถูกแต่ผมจะให้ถูกกว่านี้อีก
เอ้ยเอา
อันนี้ 1,900ผมให้1,500พร้อม
เอา
rack
1,500พร้อมเบรกเอา
เป็นไง <laughs> ดู rack ด้วยดู rack ด้วยซับอย่างดี
นี่ มีซับด้วยอ่ะ
ครับเนี่ยอะแดปเตอร์เขาเดิมๆนี่ว่าถูกแล้ว1,900นี่ก็ถูกมากแล้วแต่ผมให้ 1,500 ครับผม
1,500ครับผม ค่าส่งประมาณเท่าไหร่
ค่าส่งตัวนี้น่าจะ150นะครับ
150 บาทค่าส่งครับผม
ครับผมรวม
เอา
rack ไปเลย
ครับผมมา
มาต่อมาเป็นแอลโต้ครับผม
ตัวเล็ก ยอดฮิตนะตัวนี้นะ
ยอดฮิตสวยน่ารักทัดรัดครับผมใช้งานปกติขาย1,900ครับผมวันนี้เอา 1,700 ครับผม
1,700 บาทครับผมเอา มาต่อเลย
ต่อมาโอ้เดด อันนี้เป็น LMT ครับผมก็ก๊อปยามาฮ่าแหละเอาง่ายๆมีกล่องไม้ให้ด้วยปกติขายอยู่
นี่ฮะ
1,290 ครับวันนี้เอา1,000 เดียวครับ
1,000 เดียวครับมาจัดไปครับ
ครับผมจบ ครับผม
มาตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ครับผม เป็นของ Actor เนาะ ปกติ890ครับผมมีกล่องไม้ ด้วยครับโอ้ยังไม่ได้แกะ
ครับผม นี่
690
690 บาท
ครับแค่นั้น
มา
ง่ายๆ
อันนี้
เอาใจ FC บองดำ
Mix Power แน่นอน Power Mix
Power Mix ครับผม นี่ครับ
500 วัตต์คูณ2
1,200 วัตต์
ใช่ไหม
1,200เป็นรุ่น 1,200 วัตต์
1,200 วัตต์
1,200 วัตต์ตัวนี้15 4 ดอกสบายสบายเลยครับ สภาพนี้แหละประมาณนี้แหละ
ครับผม
เอาไป 2,900 ครับ
2,900 บาทครับผม
ครับผม
มา
ตัวนี้ เรารีวิวในคลิปสั้นไปแล้ว สรรพคุณบอกไปแล้วไปหาดูเอา
หาข้อมูลเอาครับผมนะครับ
ครับผม อันนี้ 5,500 บาทครับผม
ได้ทั้ง220 โวลต์แล้วก็110 โวลต์
ใช่ครับ
ไฟออกนะ
ครับผม
ไฟเข้าก็คือเนี่ยประมาณนี้นี่
150 ถึง
ครับผมนะ
250จะออกใน220เลย
เขาเรียกอะไรนะ
stabilizer ครับผม
เนี่ยใครที่หาอยู่ครับ
ควบคุมไฟ auto ตอนนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆ
ครับผมใครที่หากำลังหาใช้อยู่อ่ะ
ถ้าไม่มี2ตัวก็ไม่ได้ขายเลยเนี่ย
จริงนะ
ครับมันมี2ตัวเฉยๆเลยขาย
ก็เลยปล่อยตัวหนึ่งเอามา
ครับ อันนี้ก็เป็น EQ ครับผม EQ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวดูยี่ห้อก่อน
โอ้ทำไมหุ้มไว้ยังดีแท้
มันกันฝุ่นครับเพราะว่ามันมีฝุ่นเนี่ย A เทคนิคครับผม
อ๋อของ A เทคนิคครับผม
ครับผม ตัวนี้สภาพสวยๆเลยไม่อยากให้มันโดนฝุ่นทำความสะอาดแล้วไม่อยากทำความสะอาดบ่อย ก็เอาปกติ950ครับวันนี้เอาไป800ครับ
800ครับเอาไป
มาข้างล่างมา
อันนี้เป็นของ
LXJ PA 6500โอ้วัตต์จะสูงอะไรขนาดนั้นไม่ใช่หรอมั้งอันนี้เป็น400วัตต์ครับผม
400 วัตต์ใช่ไหม
ปกติขาย 1,990 วันนี้ขาย 1,700 ครับ
อุ้ยเอาไปเปิดเพลงฟังสบายๆเลยนะเนี่ยราคาไม่ถึง
โอ้สบายครับกลางเหรอ
2,000 ด้วย
ใช่กลางแหลมเนี่ย12นิ้วข้างละ2ดอกขับได้สบายเลยนะมันแรงอยู่นะครับ แรงๆอยู่นะ
สวยด้วย
ครับสวยสวยสภาพสวยมากเลยผมไม่อยากแกะออกทำความสะอาดมันฝุ่นมันเยอะเราอยู่
สภาพดี ครับผม มาตัวนี้ผมว่าต้องมีคนตามหาแน่นอนเลย
TDK ครับผมเป็นรุ่น MA 8004 ครับผมตัวนี้ ปกติ 11,900 วันนี้ 10,900 บาทมารับเองลดไปเลย 1,000 บาท
มารับเองนะ
มารับเอง
มารับเองก็เนี่ยเอาแล้วถ้าเขาไม่มารับเองล่ะ
รับละ ก็ส่งครับแต่ค่าส่ง300เลยนะครับ
ส่ง ค่าส่ง300ใช่ไหม
ครับผม
เอา
อยากให้มารับเองมายามาฮ่าเข้ามาใหม่
ยามาฮ่า เอ้าล็อตที่แล้วหมดไปแล้วบ่
ไปแล้วครับรอบที่แล้วก็ไปไหนนะ โอ้จำไม่ได้มันหลายคนถามอันนี้เข้ามาใหม่เพิ่งได้มา ครับเพิ่งได้มาเมื่อสองวันที่แล้ว
สวยอยู่ดิ
ใช่ครับเป็นรุ่น 2700ครับผมอันนี้เข้ามาใหม่เป็นรุ่นเดียวกันเลยครับทั้ง2ตัวตัวละ 7,900 ครับตัวนี้
ตัวละ 7,900 ครับพี่น้องสายยามาฮ่าเด้อ
ครับผม ครับผม
ใครที่ชื่นชอบครับผมอ่ะ
มาทางนี้ก็เป็นอันนี้ก็เข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามา
ของดี ของค่ายไหนนี่
ได้ 2-3 วันอันนี้เป็นทางชัยภูมิครับ เป็นค่ายทางชัยภูมิ ไส้ในแน่นๆเลยนะครับหม้อแปลงลูกเบลอเลย ตัวเนี้ย18 นิ้วอ่ะ8 ดอกขับได้ครับ
โอ้โห
โครงปั๊มเราขับได้โครงหล่อก็ได้ถ้าไม่ใช่พวกที่ว่า 2,000 วัตต์ 1,500 วัตต์นะพวก 1,200 800 พวกนี้ขับได้หมดครับ อันนี้ตัวละ 8,900 บาทครับผม
8,900 บาทมีอยู่3แท่นนะครับพี่น้องครับผม
แต่พิเศษวันนี้ครับผม FC พี่บองนำมาไปแท่นละ 8,000 พอ
จริงอ่ะ
จริงครับ
เอาราคาจะส่งเท่าไหร่
ค่าจัดส่งพวกนี้น่าจะแท่นละ300เหมือนกันครับ
แท่นละ300นะ
ครับผมถ้ารับเองก็ได้ให้แท่นละ 8,000 ไปเลย
โอ้ถ้ามาเอาสามแท่นได้แท่นละ8,000ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ก็ลดไปตั้งเท่าไหร่เนี่ย 2,000 กว่าบาทนะ
โอ้ลดเยอะอยู่พี่ลดเยอะมาก ลด 2,000 เกือบ 3,000 แล้ว
มา
ลดไป 2,700
อันนี้คือยี่ห้ออะไรคือผมไม่เคยได้ยินเลยนี่
คาร์ดออดิโอครับผมเป็นของนอกนะครับพี่ แต่มันดังตัวละ channel
เป็นไรเป็นเพราะอะไร
เจ้าของเก่าเขาทำสายลำโพงใจช็อตกัน
อ๋อ
เขามันไม่ใช่ช็อตธรรมดาเขาแช่เลยอ่ะมันก็เลยเอาไม่อยู่
volume มันจะอยู่ด้านหลังเด้อพี่น้อง
volume อยู่ด้านหลังครับ volume อยู่ข้างหลัง
นี่ครับ volume จะอยู่ ข้างหลังตรงนี้ครับ
นะครับ volume สายทุกอย่างเขาจะอยู่ข้างหลังครับ ตัวนี้ดังตัวละ channel ถ้าเหมายกคู่ ผมเอาแค่ 7,500 คู่นี้ 7,500
คู่เดียวคู่นี้นะ
ครับสองตัวนี้เลยเอาแค่ 7,500
เอาแค่ 7,500
ถ้าแยกเป็นตัวน่ะผมเอาตัวละ 4,000 ครับ
เอาเลือกเอา
แต่ปกติผมขายอยู่ 4,900
ก็เอาไปใช้อันนี้ channel หนึ่งอันนี้ channel หนึ่ง
ก็คุ้มแล้ว
<laughs> มา อันนี้
ต่อมาครับผมเป็นคาวประกอบครับผม switching 4,000 switching 4,000 วัตต์
ครับผม
ลง class AB ตัวนี้เป็น 1,600 วัตต์นะครับ
อ่ะฮะ
ขายอยู่ 5,900 บาท FC พี่โปรแกรมเอาไป 5,000 ครับผม
5,000 ถ้วนเอา มารอยัล
โรเยนP 800ครับผมปกติขายอยู่ 3,900 วันนี้เอาไป 3,000 ครับผม ตัวนี้แอมประกอบ 2,000 วัตต์ครับผมของ Thunder Sound อันตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามานะพี่เข้ามาเมื่อเช้า
ไอ้ล็อตที่แล้วหมดไปแล้วนะ
หมดไปแล้วครับผม 4ตัว
ครับผม
อันนี้ เอาไปอันนี้ลงไว้เท่าไหร่ 5,900 เนาะ
5,900 บาท
อันนี้เอาไป 5,000 ครับผม
5,000ถ้วน
ครับผม
มาร้านกอล์ฟวรวุฒิต้องลดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจัดเต็มอันนี้
มา มีไม้อยู่2กล่องนี่นะ
ไม่มีเหลืออยู่2กล่องเพราะว่าผมเอามา6ตัวเอามาจัดให้ลูกค้าไปหมดแล้ว
เอา
อันนี้
เซนไนเซอร์
ครับปกติผมขายอยู่ 3,490 บาทวันนี้เอาชุดละ 3,000 ของใหม่ด้วยนะพี่
ชุดละ 3,000 ของใหม่นะมือหนึ่งเบิกเลยนะ
ครับ ครับของใหม่เลยนะครับสวยๆเลยของใหม่
ครับผม มีอยู่แค่2กล่องครับ 2 ตัว
เหลือ 2 ชุดสุดท้ายครับ
2 ชุดสุดท้ายครับผม
มีแค่ 2ชุดสุดท้ายใครรีบก็ใครอยากได้ก็รีบเลยครับ
เอา
มีแค่2ชุด
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กก็ Core i3 Core i5 เราเอาอีกรอบนึงเนาะ Core i3 แบบเนี้ยผมให้ 2,800 ถึง 3,000
มาเลือกเอา แล้ว
Core i5 แรม 4 จะอยู่ที่ 3,500 ถึง 3,000 ถึง 3,500 ส่วน Core i5 แรม 8 จะอยู่ที่ 3,900 4,000 ประมาณนี้ครับผมมีคลิปสั้นที่พี่บองดำถ่ายไปแล้วรอบนึง
เอา ก็ไปดูเอาครับคลิปลงไปแล้วครับผมนะฮะ
ครับผม มันหลายตัวเนาะ
มาแล้วตัวไหนอีกเราไปตรงไหนอีก
มาเรื่อยๆเลยพี่ อันนี้เป็นแหลกครับตัวละพันแหลกตัวละพันครับแหลกไม้ตัวละพันอันนี้เป็นของลับ
แรกตัวละพันนะครับผม อันนี้ของลับ
ของลับ
ไม่ต้องออกมา ตรงนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เบม่าก็จากรอบที่แล้ว10ตัวก็เหลืออยู่6ครับตอนนี้
เหลืออยู่ 6ครับเบม่าเหลืออยู่6
ครับผมตัวละ
ตัวละ 800 ครับ800ครับเนี่ยอะ
800อันนั้นก็800เหมือนกัน อันนี้ตัวละ750ของเซียตัวนี้ก็เอาตัวละ700 ครับผม
ตัวละ 700นะพี่น้อง
นี่ก็ตัวละ700ครับผมของคานนี้D99
ครับผม
ถ้าราคาเหมาตัวละ 1,800 ครับผม
ตัวละ 1,800นะ D99
ครับผมถ้าเหมานะ
ครับผม
เหลืออยู่2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 25ตัว
เหลือ25 ตัวครับ
ครับถ้าเหมาตัวละ 1,800 ครับผมถ้าแยกก็
เอา
ตัวที่ใช้งานปกติก็ 2,500 ตัวที่ใช้ไม่ได้ก็1,000 เดียว ครับผม
มาตัวไหนอีก
มาทางนี้ก็อันนี้ก็แหลม750เหมือนกันครับ
ครับผม
เอาอันนี้4ตัว 3,500
4ตัว 3,500อ่ะ
ถูกไปไหมเนี่ย
ไม่รู้แล้ว <laughs> มาอะไรอีก
เอา ดอกก็มีประมาณนี้ครับ18นิ้ว ก็ อันนี้ 1,200 เดิมๆ อันนี้2244 2,500ของใหม่มือหนึ่ง
นี่ของใหม่นะ
ครับ ครับอันนี้ก็ 1,200
อันนี้ 1,200
อันนี้ก็ 1,200 1,200
1,200 1,200
1,500
1,500
1,500
1,500
อันนี้ก็ 1,300
อันนี้ 1,300แล้วตัวนี้ล่ะ
แม่เหล็ก2ก้อนด้วย ตัวนี้ชันเจอร์มีดอกเดียวเอาไป1,000 เดียวครับ
1,000ครับผม
ครับผม
เอาแล้วก็มีหลากหลายอยู่นู่นพี่นู่นพี่
ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็ P ตัวนี้ 1,350 ครับผม
ต่อดอกเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะ แวบๆพอ
แวบๆพอฝั่งนี้เดี๋ยวอยากให้ถ้าเข้ามาถามเอาก็ได้ฝั่งนี้นะครับ
ครับผม มาตู้ที่วางอยู่นี่
ตู้ ล็อตที่แล้วมีเรานับกันไป24ใบเนาะรอบนั้นเนาะ
ใช่ครับผม
หมดไปแล้วอันนี้ชุดใหม่มาเข้ามาใหม่แล้ว
สรุปแล้วอันนี้ก็คือชุดใหม่
ครับชุดใหม่ทั้งหมดเลยครับใส่สเปคคอนเรียบร้อยแล้ว รอแต่ใส่ดอก ขายอย่างเดียว อันนี้ถ้าเป็นดอกโครงปั๊ม ดอกโครงปั๊มจะได้อยู่ใบละ 2,500 ครับ
ฮะ
ใบละ 2,500 ตู้ใหม่มือหนึ่งด้วยนะครับ
โอ้ยผมอยากหัวเราะพี่น้อง พี่น้องตู้มือหนึ่ง
ตู้มือหนึ่งดอกมือสอง
แต่ดอกมือสอง ใบละ 2,500
ครับถ้าเป็นโครงปั๊มใบละ 2,500 แล้วดอกโครงปั๊มไม่ใช่ดอกแบบขี้ริ้วขี้เหร่นะเป็นดอกพวกนี้เลยนะครับ
เออเอานี่ดอกประมาณนี้เออ
เป็นดอกพวกนี้เลยเป็นดอก Accord Turbo 2 เป็นดอกยูโรตูดเขียวแบบนี้พี่เป็นดอก
เออ เออ
PCM บ้างแบบนี้แล้วแต่เราจะจัดให้ลูกค้า
เออ อ่ะแล้วโครงหล่ออะ
ถ้าโครงหล่อใบละ 2,900 เนี่ยโครงหล่อผมใส่เปิดให้ลูกค้าฟังเนี่ย
โครงหล่อไป
เวลาเขามาเอาเครื่องโครงหล่อครับเนี่ยโครงหล่อมีพร้อมจำหน่ายส่งได้วันนี้เลย
อันนี้โครงหล่อหมดเลยใช่ไหมนี่
ใบละ 2,900
โครงปั๊มเท่าไหร่นะ
โครงปั๊ม 2,500 โครงหล่อ 2,900 ใครก็เลือกเอาโครงหล่อ
พี่น้องท่านข้าอย่าโกรธเสี่ยก๊อฟเนี่ย แกขายเอามันอย่างเดียวเลย
ขายเอามัน
เอาอันนี้ของใครนี่
อันนี้ของทางร้านเองครับผม เสียงแหลมเป็นเซอร์วิน
เออ
ดอกเสียงกลางก็เป็นเซอร์วิน network ในตัวตอนนี้เป็นมือหนึ่ง
เออ เออ
ตอนนี้ใบละ 4,500 ครับผม
ใบละ 4,500 เอา
ครับ อยากนำเสนอมากๆเลยอยากให้ฟังเสียง
เฮ้ยนี่เดี๋ยวผมให้ดูมันเห็นตัวดอกอยู่โลโก้ดอกอยู่เห็นไหมเห็นไหม
ครับผม ครับเป็นดอกเซอร์วินเวก้าทั้ง
เออ
เสียงกลางและเสียงแหลม
มีกี่ใบมีกี่ใบเอาสาม
ตัวนี้มี2ใบครับผม
มีแค่2ใบเด้อพี่น้องครับผม
เนี่ยเสียงแหลมเขาจะเป็นรุ่นนี้นะครับ
เออนี่เอาแหลมตัวนี้อ่ะ
ครับเสียงแหลม
อันนี้ของเซอร์วินบ่
เขาจะเป็น เซอร์วินเวก้าแท้เลยครับ
เฮ้ย
ครับ
อันนี้แล้วถ้าเขาต้องการซื้อแค่ตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,300 ครับ ครับผม
1,300 เออเอา
อันนี้นีโอ อันนี้ 2,800 อันนี้ 2,500 ครับผม
เลือกเอา
เลือกเอา
ไปกันข้างหลังก่อน
ข้างหลัง
เอา
อันนี้ PS
เออ
อันนั้นไม่ต้องไปนับเพราะว่าดอกมันใช้ไม่ได้เอาออกไปก่อนเอาที่ว่ามันใช้ได้ก่อน
เออเอา อันนี้สี่ดอกสี่ใบนี่คือใช้ได้
4 ใบใช้ได้ปกติ ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ลืม อันนี้เอา ใบละ 2,900 2,990 บาทครับ
ใบละ 2,990 บาท
สวยๆเลยครับผม
เออเอา
ดอกโครงหล่อแหลมความ50แหลมปากความ50ครับผมดอกโครงหล่อ
นี่
เสียงโป๊ะโป๊ะ
เอา W
W แม่เหล็ก2 ชั้นใบละ
จากรอบที่แล้ว
2,900 บาทแต่ท่านไม่ทันแล้วเขาโอนมัดจำมาเมื่อกี้
W เอา ไม่ต้องถ่ายแล้วทั้งนั้นไปแล้วครับพี่น้อง6ใบ
นำเสนอไงพี่
เฮ้ยใบเท่าไหร่นะพร้อม
นำเสนอใบ 2,900 แม่เหล็ก2ชั้นด้วย ขายแล้ว
2,900
ขีดมัดจำไปเมื่อกี้เขาโอนมัดจำมาให้ 2,000 ไม่รู้ว่าจะเอาตอนไหนอะโอนมัดจำมาไว้ก่อนอย่างเดียวเลยก็ดีครับอย่างน้อยๆเราก็รู้ว่า
เออเอา เออเอา อ่ะ
อันนี้
JM
JM ก็เหมือนออเดอร์4เนาะ
มัน หลักการมันออเดอร์ดิใช่
ออเดอร์ 4แหละออเดอร์ 4ดีๆแหละ
เออ เอาออเดอร์นี่แหละพี่น้อง
ผมก็ว่าเสียงดีนะตัวนี้เสียงดี
เฮ้ยแต่ทำไมเขามีท่อสีเขียวท่อระบายเหรอ
port ครับ
port เหรอ
ครับเป็น port รูเล็กๆเพื่อไม่ให้ดอกมันร้อน
เฮ้ย อ๋อระบายข้างหลังดอก
ครับผม
มีอยู่2ท่อครับ
ครับผม
เขาน่าจะจูน
อันนี้
port มาดีแล้วแหละ
ใช่ครับอันนี้มีอยู่12ใบ
เอ้า
มีอยู่12ใบครับผมใบละพัน
ใบละพันครับพี่น้อง 12,000เอาไปเลย
18 นิ้ว ครับผม
มายกเอาไปเลยครับ12,000
18 นิ้ว
เอา
ครับผม
ง่ายๆเนี่ยเสี่ยก๊อฟขายแบบง่ายๆเอา
ง่ายๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรให้มาก
อันนี้เสียงกลางของ
มาอีกแล้วครับของถูกที่ใครหาอยู่15 นิ้วพร้อมดอกแต่ไม่มีแหลม
15 นิ้วพร้อมดอกแต่ไม่มีแหลมเด้อนะครับอ่ะนี่คือดอกนะครับ
ครับผมไม่มีแหลม นี่แหละตู้เป็นประมาณนี้แหละแบบนี้เลย
อ้าวไปซื้อแหลมใส่เอง
ใช่ครับไปซื้อแหลมใส่เอง
เอานี่แบบนี้ประมาณนี้
1 ตู้1 ดอก มีสเปคคอนด้านหลัง ย้ำก่อนว่าเหมา6ใบ ใบละ800
เหมา6ใบใบละ800เอา
พร้อมดอกอ่ะไม่มีแค่แหลมอ่ะเป็นไงล่ะ
เอาราคาเอาอันนี้ตู้เปล่าเท่าไหร่
ตู้เปล่าใบละ1,800ครับผม
ใบละ 1,800เอาไม่ต้องพูดเยอะถ้าอยากได้ก็จัดไป
อันนี้ จัดเลย
มาอันนี้อะไรเทอร์โบเหรอ
อันนี้เทอร์โบชาลีครับผมเนี่ยตอนนี้ผมอยากบอกเลยว่า ช่างตู้หรือคนใช้งานหลายๆคนอ่ะ จะบอกเลยว่าตู้ตัวนี้สุดยอดมาก มันสุดยอดยังไงก็คือผมอยากให้ดูเลย
ฝาบนบ่
เป็นฝาบนครับผม
อันนี้ขายพร้อมดอกอีกแล้วบ่
พร้อมดอกหรือจะเอาตู้เปล่าก็ได้ครับแต่ผมอยากให้ดูงานเขามันเป็นงานดีมากเลยผมอยากอธิบายให้ฟัง ตู้เขาจะดำมีกระดูกหมดเลยนะครับ ตู้มีกระดูกหมดเลยมีกระดูกข้างในมีลิ้นมีกระดูกยึดน็อตหมดเลยนะครับ คืองานดีมากผมอยากบอกเลย เนี่ยฝาแบบนี้ครับ
โอ้
คืองานดีมากๆใช่ครับแข็งแรงมากเลยตู้เปิดให้ตายก็ไม่แตก
กันกระพือได้ดีแล้วนี่ โอ้
คือเป็นงานดีมากอยากบอกลูกค้าว่าเป็นงานดีมากของใหม่อ่ะใบละ 5,000 ตู้เปล่าครับตู้เปล่าใบละ
ของใหม่
5,000 ของใหม่อ่ะ ตะแกรงปั๊มขอบเหล็ก หูยกเพจหลัง พร้อมดอกแอคคอร์ด เทอร์โบ2พร้อมดอกแอคคอร์ดเทอร์โบ2ถ้าเอาพร้อมใช้แบบนี้ ผมให้ใบละ 3,800 3,800 บาทพร้อมดังมีทั้งหมด12ใบเนี่ย
เอาแล้วถ้าเอาแต่ตู้เปล่าล่ะ
ถ้าเอาแต่ตู้ได้ใบละ 2,200 บาทครับ
2,200 บาท
ครับผม ตัวยึดฝาก็เป็นเนี่ยครับ
อัน
T-nut นะครับ T-nut เนี่ยครับ เนี่ย T-nut ยึดลงเลย ทำงานง่ายมากแล้วก็สวยตู้สวยเอาไปลงสีใหม่เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าใช้ยันลูกบวชครับตู้ตัวนี้ดูงานแล้วงานดีมาก
แจ่มครับ
ครับถ้าจะเอาแต่ดอกก็ได้นะครับมีใครอยากได้ดอกก็ขายครับผม ดอก แอคคอร์ดเทอร์โบ2 1,200 วัตต์ตัวนี้เป็น ตัวสุดยอดนะครับเสียงออกดีมากอยู่ราคา 1,400 ครับต่อดอก
1,400 บาท
นะครับดอกเดิมๆทั้ง12ดอก
เออ
หรือว่าจะอยากได้ดอกตัวนี้ไปใส่ตู้ออเดอร์4ก็ได้นะครับ
ก็ได้
ครับ
ขยับเคลื่อนให้ได้
ครับขยับทำให้ได้หมดครับขอแค่โอนตังมา
เออถ้าอยากได้เทอร์โบพร้อมดอกก็จัดไป
ครับ หรือว่าอยากอัพเอาดอกโครงหล่อมาใส่ก็ได้อีกครับ
อืมอืม
ได้หมดครับผม แล้วต่อมานี่พี่รอบที่แล้วผมรับสายเวียนหัวเลย ออเดอร์6เปิดประเด็นเนาะรอบที่แล้ว
เออ
ราคาเดิม 1,800 บาท
นี่จัดไป
เป็นไงตะแกรงปั๊ม ขอบมูลพลาสติกเพจสเปคคอนพร้อมดอก แอคคอร์ด ครับผม4ใบ ใบละ 1,800 บาทมีแค่4ใบตามนี้ครับผม
อืม มา
มาทางนี้
10 นิ้วเหรอ
ก็10 นิ้ว ใบละ700
ใบละ700ครับ
700ครับผม700หมดเลย
อืม
10นิ้วเหมือนกันแต่คนละทรงตัวนี้จะเป็น10นิ้วตัวเอียงหน้าดอกออกแบบนี้ครับเสียงแหลมอยู่ตรงกลาง
ครับผม เออ
มีปากแหลมด้วย
มีปากแหลมอยู่ด้วยนะเออเอา
ครับผมมีปากแหลมด้วยเป็นตู้ super high อยู่4ใบ
เออเอา
แล้วก็เป็นตู้2 คูณ
800 ต่อใบใช่ไหม
1 ครับผม
มา
อันนี้เทอร์โบ เฮ้ยเทอร์โบโอนมัดจำแล้ว
อ๋ออันนี้มาจำแล้ว
มัดจำแล้วอ่ะไม่ต้องคุย
โอเค ถ้างั้นก็หมดแล้วดิ
อ่ะก็มีประมาณนี้มันน่าจะหมดแล้วพี่ผมมีของถูกอีกคู่นึง ของถูกอีกคู่นึงมาทางนี้
เอามาเอามา
ใครอยากได้ของถูกก็มา ยังไม่ได้นำเสนอขาเลยกองเต็มเลย
เออนี่ขา
ของถูก คู่ละ 500พูดแรงไม่ได้เดี๋ยวเมียได้ยิน
คู่ละ500 เออ
นี่คู่ละ 500 EQ เนี่ยครับ
เอาไปนี่ ของโฮนิกด้วยนะ
ของโฮนี่ครับผม
นี่เอา
คู่นี้500จัดไป
ไปใครอยากได้เนาะพูดเบาๆด้วยพี่น้อง
พูดเบาๆเดี๋ยวเมียผมได้ยิน
คู่ละ500ไป
ครับผมหม้อแปลง
อ่ะหม้อแปลงเอา
หม้อแปลงอันนี้40 แอมป์ ตัวละ1,500
ตัวละ1,500ครับหม้อแปลง
ครับผม ท่อซิงค์
เอาไป
MOSFET
เออเอา
ท่อซิงค์ MOSFET คู่นี้ 2,000
2,000ใช่ไหม
ไม่ต้องพูดดัง
เป็นคู่ไปเลยใช่ไหม
คู่นี้เลยครับคู่นี้พร้อมบอร์ดเลยเอาไปต่อไฟใช้งานได้เลย
2,000 บาทเอา
2,000 ท่อ 5นิ้ว
อะไรอีกอันนี้ขา
นี่ขา
สแตนตู้ใส่ตู้ใช่ไหม
เดี๋ยวนำเสนอก่อน แกะของใหม่ให้ดูไปเลย ที่ไม่แกะดีกว่า
ไป
<laughs> มาทางนี้ดีกว่า
นู่นนะขาตัวนี้
นี่ครับปรับระดับได้ จะมีของทาดา
อืม
ด้วยแล้วก็ของแบบทางร้านด้วยนะครับ
อืม
ปรับได้4ระดับนะครับ ความสูงครับผมปรับได้4ระดับ
ความสูงใช่ไหม
อันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่ง ตัวละ490 บาท
ตัวละ490 บาทนะ
ครับผมขาละ490 บาท
มือหนึ่งครับพี่น้องครับผม
ครับผมสินค้ามือหนึ่งครับผมพร้อมจัดส่งครับผม
ครับ ปรับได้4ระดับครับผม1 2 3 4เห็นไหมนี่สวยเลยนี่ปรับ
ครับผม สวยเลยครับสำหรับไปเสียบตู้
ให้ดูแล้วครับนี่
PS นี่สบายเลยครับ
เอา
งานเล็กๆงานใช้ไม้งานกีฬาแบบนี้เราไม่ต้องเอาไปเยอะเราตู้ไปตั้งเรียงกันจบเลยง่ายๆครับผม
ทำแค่ดีเลย
ครับผมทำแค่ดีเลย์แค่นั้นนะครับ
เอา มีอะไรฝากอีกปะ
ก็ ฝากครับฝากเบอร์โทรครับผม <laughs> เบอร์โทรศัพท์ทางร้านครับ 0929239754 0929239754 ครับผมกบวรวุฒิครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผม
ครับนี่
สนใจอะไรก็
อย่าง network เราก็มีนะก็
มีครับผมทักมาพี่น้องอยากได้อะไรแบบไหนก็ทักมาแล้วกัน
ถูกๆครับชุดละ150
นี่ฮะดู ไดเล็กๆนี่ก็มีหมดครับนี่
มีครับแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงวันในวันนี้เอาแค่พอประมาณก่อน
โอเคเอา ดูเอาแล้วกันครับพี่น้องเห็นอะไรสนใจตัวไหนก็ทักหาเสี่ยก๊อฟเลยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ